สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกท่านนะครับ หากคุณต้องการพัฒนาตัวเอง จงพอใจที่จะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องที่สำคัญ อย่าปรารถนาที่จะดูเป็นคนฉลาด นี่เป็นคำพูดที่ผมได้มาจากหนังสือ The Daily Stoic นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างตลอดเวลา You don't have to stay on top of everything เอพิกเตตัสบอกว่าหากคุณต้องการพัฒนาตัวเอง จงพอใจที่จะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องที่สำคัญ อย่าปรารถนาที่จะดูเป็นคนฉลาด และหากบางคนยกย่องคุณว่ามีความสำคัญ จงระวังตัวเองให้ดีโหผมว่าเป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากนะ เรามาตีความประเด็นที่น่าสนใจในประโยคนี้กันฮะหนึ่งจงยอมรับว่าเราไม่สามารถรู้ทุกอย่างได้ครับ โลกปัจจุบันนะมนุษย์เราผมว่านะสังคมเรานะ เราถูกกดดันให้ต้องรู้ทุกอย่างครับ ต้องทันเหตุการณ์ ทันข่าวสารทันเทรนด์ จนบางครั้งเราหลงไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น สโตอิกสอนให้เราโฟกัสนะฮะ และทำน้อยได้มากครับ เช่น เขาสอนให้เราถามตัวเองว่าสิ่งนี้สำคัญกับฉันจริงหรือไม่ ฉันสามารถควบคุมมันได้หรือไม่ มันช่วยฉันเป็นคนที่ดีขึ้นหรือไม่ ถ้าคำตอบว่าไม่ใช่นะ อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปหยิบมันมาเป็นส่วนหนึ่ง อย่าไปแคร์ อย่าไปสนใจมันนะครับ ปล่อยมันไป คุณไม่เป็นต้องแสร้งทำเป็นรู้ทุกเรื่องทุกอย่าง หรือพยายามเป็นคนฉลาดในสายตาคนอื่นนะครับ เพราะท่านเอพิกเตตัสสอนว่าความไม่รู้ในเรื่องที่ไม่สำคัญนั้นเป็นเรื่องดี เพราะมันช่วยเรานั้นโฟกัสในสิ่งที่มันมีคุณค่ากับตัวเราจริงครับ ชอบมากชอบมากนะ ความไม่รู้ในเรื่องที่ไม่สำคัญนั้นเป็นเรื่องดี เพราะมันช่วยเราโฟกัสมุ่งเน้นไปสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญกับเราจริงๆครับทำน้อยได้มากเนาะสองครับ อย่าพยายามทำให้ตัวเองดูฉลาดครับ จงโฟกัสหรือมุ่งเน้นไปที่การเป็นคนฉลาดที่แท้จริง สังคมเราครับ มักให้รางวัลกับคนที่ดูเหมือนรู้ทุกอย่าง แต่นั่นอาจเป็นกับดักของอัตตานะครับ เพราะว่าการพยายามรู้ทุกอย่างนั้น เหนื่อยฮะ เหนื่อยแล้วก็ต้องเสแสร้ง แล้วก็พยายามครับ แล้วก็จะทำในสิ่งที่มันมันไม่ใช่เวแล้วอะเป็นเป็ดนะ สโตอิกไม่สอนเราเป็นเป็ดฮะ สโตอิกสอนให้เราทำน้อยได้มากครับ เขาอะ ไม่ได้สอนให้เราโง่นะครับสโตอิกนั้น ไม่ได้สอนให้เราโง่ครับแต่สอนให้เราถ่อมตัวและเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งที่มีความหมายกับชีวิตเราจริงๆครับ เมื่อคุณเลิกพยายามดูฉลาดครับ เมื่อคุณเลิกพยายามดูฉลาดนะ คุณจะเปิดโอกาสตัวเองนั้นเรียนรู้ได้จริงๆครับ ดังที่ท่านเซเนกากล่าวว่า คนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างคือคนที่หยุดพัฒนาแล้วดังนั้น จงเป็นคนที่ยอมรับว่าฉันยังต้องเรียนรู้อีกมาก เพราะนั่นคือ ก้าวแรกของการเติบโตที่แท้จริงครับ ประเด็นสุดท้ายหากมีคนยกย่องคุณนั้นจงระวังตัวเองนะว่าเฮ้ย ระวังยังไงครับ ระวังอัตตาตัวเองครับ ระวังอีโก้ครับเพราะว่าเมื่อคุณได้รับคำชมมาก เริ่มอีโก้เริ่มมาแล้วครับทำให้คุณหลงระเริงครับ ทำให้คุณหลงตัวเองครับ เมื่อคุณได้รับสถานะที่สูงขึ้นครับ จะทำให้คุณ หลงระเริงครับหลงตัวเองครับ สโตอิกสอนให้เรานั้น ถ่อมตัวครับ อย่าลืมนะ ว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนเท่าเทียมกันฮะ ไม่ว่าคุณจะ มีฐานะมีตำแหน่งสูงแค่ไหนครับ เราก็เท่าเทียมกันนะฮะ ท่านมาคัสออเรเลียสเนี่ยซึ่งเป็น จักรพรรดิโรมันนะครับ ยังเขียนบันทึกเตือนตัวเองนะว่า อย่าปล่อยให้คำสรรเสริญของผู้อื่นนั้นทำให้คุณหลงลืมว่า คุณเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งสโตอิกนั้นไม่ได้ต่อต้านความสำเร็จนะครับ แต่เตือนว่า ความสำเร็จนั้นไม่ควรทำให้คุณหลงลืมตัวเองโอ้โหผมว่า แค่ประโยคสั้นๆนะครับ พอขยายความเนี่ยผมว่าโอ้โหมันทำให้เรานั้น ได้แง่คิดนะ ผมชอบประเด็นที่ว่าเออเนี่ยอย่าพยายามเป็นคนที่รู้ทุกเรื่อง เพราะว่ายิ่งเราพยายามรู้ทุกเรื่องนะมันมันเหนื่อยครับ มันเหนื่อยแล้วมันก็เสียพลังงานครับเพราะว่าแท้จริงของมนุษย์เรานะ เราเราพูด พหุสูตรไม่ได้ครับ ปล่อยให้ความรู้ทุกเรื่องนั้น เป็นหน้าที่ของ ChatGPT ดีกว่า นะปล่อยให้ความรู้ทุกเรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของ Grok ดีกว่าครับนะฮะเราผู้เป็นมนุษย์นั้น เราไม่สามารถที่จะรู้ทุกเรื่องได้หรอก จงใช้ เวลา จงเลือกจงโฟกัสในสิ่งที่มันมีความหมายต่อคุณเท่านั้น แล้วยังไงครับเออคำนี้สำคัญนะว่าเอ๊ะแล้วรู้ได้ไงว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับตัวคุณเองเนี่ย เป้าหมายนะเป้าหมายในหนึ่ง คุณอยากจะเก่งเรื่องอะไร โฟกัสเฉพาะเรื่องนั้น เพราะว่าอะไรครับถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญนะ คุณมีความยอดเยี่ยมเรื่องใดเรื่องหนึ่งฮะ เดี๋ยวเงินทอง เดี๋ยวสรรเสริญมาเองครับ เงินทองกับสรรเสริญนั้นเป็นผลพลอยได้ของความเก่ง ดังนั้นโฟกัสที่จะเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ก่อน แล้วจากนั้นอะ อะไรก็ตามที่เป็น by product มาเองครับ สองคือ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายในความสำเร็จนะ คุณต้องเลือก มีโฟกัสว่าหรือมีมีหลักว่า ความสุขคุณอยู่ตรงไหน เออนี่สำคัญ บางคนเนี่ยนะ please คนอื่นครับหรือว่าเอาใจคนอื่นทุกอย่างครับ อยากรู้อะไรก็ไปรับใช้เขา แต่ว่า หลงลืมไปว่าตัวเองอะความสุขที่ตัวเองมีคืออะไรอันนี้อันนี้ก็ทำให้เราเหนื่อยนะ ไร้ซึ่งความสุขครับ ถ้าคุณพยายามเนี่ยรู้ทุกอย่าง พยายามตอบทุกอย่างคนอื่นนั้น ไร้ความสุขครับ เราก็ต้องจำเป็นจะต้องอะไรครับ ตัด ตัดสิ่งที่ ตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นหรือว่าสิ่งที่มัน มันไร้สาระไป อย่างผมเองนะบางทีอ่ะ ผมทำเพจอยู่ก็มีคนถามคำถามที่มันไร้สาระ บางคำถามนะมันก็มึง search Google ได้อะมึงก็ search ไป <laughs> วันนี้นะ ไม่ต้องตอบก็ได้นะคือประมาณถ้าคำถามไหนที่มันไม่ควรตอบก็ไม่ตอบครับ <laughs> พยายามใช้นะเพราะเรารู้ว่า ถ้าเราไป เล่นเกมกับคำถามนั้นอ่ะบางทีมันก็ทำให้เราเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่า มันก็ไม่ใช่เส้นทางที่เราอยากจะเดินอ่ะไม่ใช่ความสุขเราอ่ะพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยอย่าพยายามครับ ทำให้ตัวเองดูฉลาดนะเพราะว่า ยิ่งเราพยายามฉลาดมากไหร่ก็เหนื่อยครับเหนื่อยแล้วก็เสียพลังงานกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น ยอมโง่ซะ ให้คนอื่นมองว่าเราโง่ซะถือเป็นเรื่องดีนะหากคุณต้องการพัฒนาตัวเอง จงพอใจที่จะดูเหมือนว่าเป็นคนไม่รู้ในเรื่องที่ไม่สำคัญครับ อะไรก็ตามนะ คุณต้องรู้ว่านะ คุณอยากจะเก่งเรื่องอะไรสมมติว่าคุณอยากเก่งเรื่องการเทรดนะ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไป เก่งในเรื่องของการอะไรเดีย เรื่องอื่นที่มันไม่ใช่การเทรดนะครับก็โฟกัสที่การเทรดเท่านั้นการ หาความรู้เกี่ยวกับการเทรดการทำการบ้านการศึกษา การเรียนรู้จากคนสำเร็จ อยู่ในเลนคุณอยู่ในเส้นทางที่คุณอยากจะไปครับแค่นั้นพอนะ อะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับการเทรดก็ จงทำเป็นไม่รู้ซะ เป็นคนไม่รู้ซะ มันจะมีคำคำพูดหนึ่งที่ผมโดนบ่อยว่าเก่งในเรื่องที่มันไม่ควรจะเก่งอะนะ โง่ในสิ่งที่ไม่ควรจะรู้อะผมก็เออ มันก็ใช่เนาะ บางอย่างที่คนอื่นคิดว่าเราควรจะเก่งอะแต่เรา มองว่าไม่สำคัญแล้วก็ เขาจะด่างี้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคเป็นคำชมแล้วกันเพราะว่า เรา ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเออเราเนี่ยโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะรู้เราอยากจะทำจริง อยากจะเก่งจริงผมว่าเรื่องนี้น่าสำคัญนะมีประโยชน์นะตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ